กอใหญ่มาก
ทำไมต้องตัดอ่ะ
ตัดให้เขาแตะสิครับ ดูรากเขาสิ หลุมต่อไปก็ไปพักก่อนสิครับ เหนื่อยแล้วครับ
<laughs> ไหนอย่ามาเป็นชาวสวนไง
เอาก็ค่อยเป็นค่อยไปสิคุณจะให้เป็นวันเดียวเลยเหรออ้าวคุณขุดมั่งโอ้โหขุดดีจริงๆ
อย่าเอาปากทำสวนอย่าเอาปากทำสวน
ดูสิ
เราต้องเอามือทำ
จ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยว เรียกรถพยาบาลด่วน วันนี้จะทำอะไรคะ
แยกตะไคร้จะขยายพันธุ์ตะไคร้1 2 3 4 5 6 7 8 กอเราก็จะแยกไปเรื่อยๆ
งัดเอารากมันมาด้วย ดินร่วนดีเนาะตรงเนี้ย
เป็นดินใหม่ที่เราเอามาลง
อึ๊บอึ๊บ
กอใหญ่มาก กลิ่นหอมยังกับตะไคร้หอมเลย เดี๋ยวดูเง่าก่อน
ใหญ่นะใหญ่นะ
โซนเนี่ยมันยังว่างๆอยู่เยอะ
เอาปุ๋ยลงใช่ไหม
ใช่ มันหากินบนผิว ไม่มีความร่วนซุยหรอก
เนื่องจากดินเป็นดินเหนียวนะคะต้องใช้ปุ๋ยคอกผสมเยอะๆหน่อย แล้วก็ขุดหลุมกว้างนะ
ใบเขาหอมมากเลยนะ เดี๋ยววันนี้จะเอาไปต้มไก่ให้กินดีกว่า ตัดให้เขาแตะสิครับสารอาหารไปเลี้ยงใบมันก็ไม่เจริญงอกงาม ถ้าเราตัดซะมันก็ไม่มีภาระต้องไปเลี้ยงใบ เนี่ยตัดเลย กอเดียวได้ทั้งแถบเนี่ย
แยกตะไคร้ออกมาแล้วนะคะ โอ้ได้เยอะนะเนี่ยกอหนึ่งเหรอ
เยอะ
โอ้ อันนี้เอาลงดินเลยใช่ไหมคะ
ลงเลยครับลงเลย ดินมันเหนียวมากอะ
พี่กำภูพี่วิเขาแนะนำว่าหลุมละ3ต้นแล้วให้มันเอียง <laughs> ถ้าเอียงเอียงทำไมอะคะทำไมต้องเอียง เอาลองดูอันนี้ปลูกไปแล้วไม่เป็นไร
เรียบร้อยไป 2 หลุมแล้ว
เอาหลุมต่อไป
หลุมต่อไปก็ไปพักก่อนสิครับเหนื่อยแล้วครับ
<laughs>
เหนื่อยแล้วครับ
เดี๋ยว
ดู
ดูเหงื่อ ดูมือดิ ไหนอย่ามาเป็นชาวสวนไง
เอาก็ค่อยเป็นค่อยไปสิคุณจะให้เป็นวันเดียวเลยเหรอ
เอาทำให้มันเสร็จดิแยกมาแล้ว
เหนื่อยเว้ยคุณ
แล้วทำไมเป็นชาวสวนยังไงวะเนี่ยขุดได้2หลุม
น่ะ เอาคุณขุดมั่ง
โอ้ตาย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 
คิดว่า ง่ายโอ้ลืมใส่หมวกก็หน้าดำแน่เลย
โอ้โห โอ้ยเราแยกไปแล้วจะมาทิ้งมันตากแดดอย่างนี้มันก็ตายอ่ะดิ โอ้ยคุณกำภู
อ้าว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  โอ้โหหน่วยก้านใช้ได้นะเนี่ยโอ้โหขุดดีจริงๆอือหือ อ๋อฮะ ดูท่าทางแล้วไม่น่าจะถึงหลุมมาเอา ผมถ่ายเลยอ่ะ อ่ะ
แต่ดินบ้านคุณมัน
อย่ามาโทษดินโทษ น้ำเดี๋ยวอ่ะ
ดินเหนียวจริง
ดูนะครับท่านผู้ชมครับว่าเขาจะสามารถ ไปได้ถึงหลุมไหมฮะ
ไม่ได้ไปตายนะไปได้ถึงหลุมเนี่ย
ครับ จะถึงหลุมไหมครับจะได้ฝังไหม ฝังตะไคร้นะฮะ เดี๋ยวไปทานข้าวเช้าก่อนก็ได้คุณรัชนี
มันแดดร้อนพอดีอ่ะกว่าจะกินข้าวเสร็จ
เป็นชาวสวนค่อยๆทำไปแต่ทำทุกวันก็ได้ ทำไปเรื่อยๆแค่คุณขุดวันละหลุมเนี่ยนะ365วันคุณก็ได้3หลุม 365หลุม
แล้วคุณอยู่ที่นี่ 365วันปะล่ะ
<laughs> เอาพูดถึงว่าเป็นเกษตรกรไงคุณค่อยๆขุดไปขอให้ทำทุกวัน โหมทำวันเดียว แต่ว่าหยุดพักอีก3เดือนเนี่ย มันไม่ได้อะถูกไหม
อย่าเอาปาก ทำสวนเลย
<laughs>
อย่าเอาปากทำสวนขอร้อง
เอาดูสิอ่ะ
เราต้องเอามือทำ
จ้ะ มือหรือตีนฮะดูลักษณะแล้วน่าจะเป็นตีนนะครับ <laughs> ขุดไม่เป็นหลุมเลยนะฮะเราเปิดหน้าหลุมก่อนก็ได้ หญ้ามันงามจริงอย่างอื่นก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่หรอกแต่มันงามเริ่มงามนะ เทียบดินสมัยก่อนตอนที่เรามาขุดใหม่ๆกับดินณปัจจุบันเนี่ย ต่างกันเยอะนะ สมัยที่ยังไม่มีต้นกล้วยตอนนี้ต้นกล้วยก็งามแล้วเห็นไหมครับ ระหว่างที่รอดูนางเอกขุดก็ดูต้นกล้วยเราไปก่อน
แล้วหลุมเนี้ยแค่นี้แหละหลุมที่สอง
เฮ้ยถี่จัง
นึกถึงมันแตกไงใช่ไหมไม่ถี่หรอก
ถี่จัง ไหวไหมไหวไหม
ไหวสิวิ่ง
<laughs> เคยทำไหมเนี่ยอยู่ที่บ้านน่ะ
เข้าฟิตเนสเหนื่อยกว่านี้
ถูกต้องเลย ถูกต้องเลยถูกต้องเลยแทนที่จะเข้าฟิตเนสคุณก็มาออกกำลังกายดูที่เหงื่อผมเต็มเลยอะ เล่นบอลยังไม่ขนาดนี้เลย
อ๋อหน้าดินมันปกด้วยคลุมด้วยหญ้า เข้าหญ้ามาคลุมดินไว้ไง
นั่นแหละครับ จะทำให้ดินดีแต่นี่มันยังไม่ย่อยสลายเท่าไหร่
มาดูหน้าดินคุณนี่ มันเอาหญ้าคลุมไว้หนาเป็นแบบเกือบคืบหนึ่งอะ
อย่างนี้แหละดีครับ นั่นแหละฮะอนาคตดินตรงนี้จะดีไง เดี๋ยวให้ดูมุมนี้บ้างนะครับอย่าสับคนถ่ายนะ โอ้ เจ๋งเอ้าขุดอีกหน่อย ขุดอีกหน่อยอีกหลุมหนึ่ง นี่ใกล้ๆต้นมะพร้าวนี่ หอม ดอกผักกระแยง
คุณขุดอะ
ยามฟ้า
ตอนคุณขุดอะคุณใช้เวลา2หลุมเนี่ยนานมากรู้ปะ
แดงคำลงมาเพราะว่าเราขุดขยายไง
ไม่ใช่
ก็คุณขุดสามจึก
ขุดแค่นี้แหละ ไม่3จึกเลยคุณกำภู
คุณไม่ขุดเพื่อให้ดินมันร่วนซุย
โอ้โห
กว้างๆ ขอเอางี้เดี๋
มาดูตรงนี้
ยวมาดูผลงานกันว่า <coughs> โซนที่คุณปลูกกับโซนที่ผมปลูกเนี่ย อ่ะ1-2 สัปดาห์ผ่านไปนะ คุณมาดูผลงานว่าอันไหนจะงามกว่ากันนะชวนน้องมาปลูกตะไคร้ มาปลูกตะไคร้ที่บ้านของพี่ อันนี้พี่ปีเตอร์ 45ใช่ไหม
เดินมาดูเดินมาดู ดินมันเหนียวมากนี่คุณผู้ชมดูนะคะ ดินบ้านเขาขุดขึ้นมาเป็นแผ่นๆ
อ้าว
โอ้โห
ว่าอย่าว่าแต่ดินท้อเหนียวข้นกันเหนียวครับ
ข้นกับเหนียวบอก
ข้นกันเหนียวเด้
อย่าเพิ่งเอาปุ๋ยลงไปเยอะนิดนึงนะ ให้มันร่วนซุย จะเค็มปะ
ไม่มีแรงแล้วคุณรัชนีใกล้มะพร้าวเกิน
อ่ะ พี่วิ
มันใกล้ไปใช่ไหม
เออเดี๋ยวมะพร้าวมันก็จะออก
น่ะ น่ะ
นี่เห็นไหม
เห็นไหม
อีกนิดเดียว
นี่เห็นไหม
มะพร้าวมันเป็นโคก มะพร้าวมันเป็นโคก
พี่วิเจ้าของน้ำตาล 100% จะกินของเขาต้องจองล่วงหน้าเป็นชาตินะครับไม่ใช่เป็นปีนะครับ คือเขาทำแบบว่า
ไม่ต้องถึงขนาด
เล็กๆน้อยๆ
นี่ไปดูพี่วิ มา
เนี่ยฮะมืออาชีพ
ดู
นี่เลยค่ะ
เดี๋ยวมืออาชีพเขาปลูกหน่อย
นี่เลยค่ะ
อ๋อห่างกันอย่างนี้
ปลูกแค่นี้แล้วมันจะแตกกอ
มันจะแตกไปข้างในด้วย
อ๋อ
ใช่
วนๆอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ให้เอียงนิดนึงสี่ก็ได้ใช่ไหม
4ก็ได้5 ก็ได้
แน่นไปป่ะพี่วิไม่แน่นนะ
ไม่แน่นเพราะว่ามันจะแตกเข้าข้างในด้วย
แล้วก็เอาดินมาถมตรงกลางก็ได้มันก็จะขึ้น
อ๋อ
ง่ายแล้วมันก็จะง่ายกับการตัด
แปลว่าคุณกำภูคุณ
เออ
ไม่ได้เรื่องละ
แกก็คงดูเราอยู่นานแล้วล่ะบอกรำคาญจริง นะ ทะเลาะกันไปปลูกไป เออ เอาละ
ทำให้เสร็จเหลืออีกไหมเหลืออยู่ไหม
ไม่มีแรงแล้วคนขุดอะ
เหลืออยู่ไหม
คนขุดแต่ไม่มีแรงแล้วแหละ
มา ขุดให้ไหวไหม
ไม่เป็นไร จะได้ออกกำลังกายด้วย
เออดีนะรัชนีได้ออกกำลังกายจะผอม
ปกติไปฟิตเนสนะ
โอ้
คุณจะได้ผอม
ต้องแข็งแรงแล้วนั่นน่ะ ถ้าไปฟิตเนสต้องแข็งแรงแล้ว มันเป็นดินเหนียวว่าบ้านเราอะขุดโยงๆไปเถอะ ตะไคร้นี่มันเป็นรอดง่ายมาก ไม่ลงแล้ว <laughs> ไม่ลงเลย
มาเดี๋ยวขุดให้
ชิดมะพร้าวเกินมะพร้าวมันจะออก โกยต้นใหญ่
เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะแม่เอาให้ดูผลงานนะคะอันนี้เป็นผลงานของคุณกำภู ปลูก3ต้นเรียงกันอย่างนี้เลยนะคะ นี่3ต้นเรียงกัน ส่วนนี้เป็นผลงานที่พี่วิปลูกนะคะ4ต้น หันหน้าเข้าหากันแต่ละต้นเอียงออก หลุม1หลุม2แล้วก็หลุม3อันนี้5ต้น นี่ค่ะวิธีการปลูกแบบโบราณโบราณนะคะ เอียงหันหน้าเข้าหากันและเหลือพื้นที่ตรงกลางเอาไว้ให้เขาแตกด้วย แล้วนี่ก็ปลูกตามพี่วินะคะ <laughs> เดี๋ยวว2ว8มีชายนิรนามเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุอยู่ริมคันนา เรียกรถพยาบาลด่วน เป็นไงชาวสวน
โอ้โห ได้เหงื่อเหมือนกันนะอ่ะ ก็เสร็จแต่ก็ เหนื่อยเหมือนกันนะขุดหลายๆหลุมแล้วก็ ปลูกนะครับ
เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมทุกอย่างมันค่อยๆไป
นะ
เพราะมันเหนื่อยและร้อนอย่างนี้นี่เอง
ใช่ ก็คือค่อยค่อยทำไปจริงๆเป็นเกษตรกรก็เหนื่อยก็ได้พักก็ได้นั่งก็ได้นอนก็ได้เพราะว่าจริงๆเราก็คืออยู่ของเราแบบว่า คือเป็นเจ้านายตัวเองอ่ะ
จ้ะ
เป็นเกษตรกรน่ะใช่ไหม
โอ้ยเหงื่อดูเหงื่อหยดติ้งติ้งเลยนะ
ตอนนี้เราก็จะมาดูผลงานละว่า อนาคตอีก2 สัปดาห์ข้างหน้านะฮะตะไคร้ใครจะงามกว่ากัน นะ
มันก็บ้านคุณหมดนั่นแหละเอาขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าไป
ครับ หมดแรง
โอ้
ขอนอนก่อน
แค่นี้เอาเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยว
ขอนอนตรงนี้ก่อนแล้วกัน
วันหลังก็แยกใหม่ <laughs> อุ้ย แล้วจะมาเป็นชาวสวนตายแล้วตาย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 